อาวอร์ดคาซิมบาออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่านอนไม่หลับทั้งคืนหลังจากที่พ่ายแต้มให้กับลุยโดเฮอร์ตี้ในศึก RWS วันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ไฟต์นี้กลายเป็นหนึ่งในคู่ที่เดือดที่สุดของค่ำคืนเพราะทั้งสองต่างได้ไปคนละหนึ่งนับก่อนที่นักชกชาวอังกฤษจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปแบบสุดมัน อาวอร์ดเผยว่าความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีคือจุดเปลี่ยนสำคัญ และยิ่งทำให้เจ้าตัวรู้สึกผิดหวังอย่างหนักเมื่อคิดถึงแฟนๆและผู้ที่ให้โอกาสเขาขึ้นชกจนถึงขั้นกลับค่ายแล้วก็ยังข่มตาหลับไม่ได้ด้วยไฟสู้ที่ยังลุกโชนอาวอร์ดประกาศชัดเจนว่าพร้อมกลับมาทันทีอีเวนต์เดือนหน้าและยื่นคำขอรีแมตช์กับหลุยแบบไม่ลังเลโดยย้ำว่าการได้กลับไปแก้มือคือสิ่งเดียวที่ต้องการในตอนนี้เขากล่าวอย่างมุ่งมั่นว่าผมอยากจะให้แฟนๆเห็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของผมและจะล้างแค้นให้ได้เพราะการได้แก้มือมันหอมหวานที่สุดทำให้ตอนนี้สายตาแฟนมวยจับจ้องไปยังโปรโมเตอร์ทันทีว่าไฟเดือดภาค 2 จะได้รับไฟเขียวหรือไม่เพราะจากฟอร์มและอารมณ์ร่วมในไฟแรกมันคือคู่ที่คู่ควรแก่การกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งอย่างแท้จริง